ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหนูครับ คุณหนูเล่าว่า เมื่อประมาณปีสี่สี่ ตอนนั้นเราอยู่ม หก ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง ช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมเล็กประมาณเดือนตุลาคม เรากับเพื่อนคิดกันว่าจะไปจัดทริปเที่ยวสักทริป ก่อนที่จะเป็นฤดูการสอบเรียนท้ายและเข้ามหาลัย ตอนแรกก็คิดว่าจะไปแม่ฮ่องสอน แต่ด้วยความที่มันไกลเนี่ย พ่อแม่บางคนก็เลยไม่อนุญาต ทีนี้ก็เลยมานั่งคิดว่ามีตรงไหนที่ใกล้และไม่อันตราย มีเพื่อนคนหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า ไปเดินขึ้นขุนตาลกันไหม เพื่อนเคยไปตอนม สี่ กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเราก็สนใจ เพราะไม่ไกลมาก แถมยังน่าสนุกอีก ทริปนี้ไปกันทั้งหมดประมาณสิบกว่าคน พอตกลงว่าจะไปเที่ยวขุนตาลก็แบ่งงานกัน เพื่อนเราที่มีหน้าที่จองที่พักเนี่ย ก็จองที่พักกับอุทยานโดยตรง ส่วนเราไปถามเรื่องตั๋วรถไฟ เพราะวางแผนกันว่าจะนั่งรถไฟไปจากสถานีลำปาง และไปลงที่สถานีขุนตาล ส่วนเพื่อนอีกกลุ่มก็จัดแจงเรื่องอาหาร โดยนัดกันว่าวันเดินทางให้ทุกคนไปเจอกันที่สถานีรถไฟเลย พอถึงวันเดินทางทุกคนก็มาเจอกันที่สถานีรถไฟ ซื้อตั๋วได้สักพักก็รอรถไฟออก ทุกคนตื่นเต้นกันมาก เพราะสำหรับบางคนแล้วเป็นการไปนอนค้างคืนโดยที่ไม่ได้ไปกับครอบครัวเป็นครั้งแรก นั่งรถไฟมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงสถานีขุนตาล ตัวสถานีขุนตาลจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า สถานีเนี่ยจะอยู่ติดกับอุโมงค์ขุนตาล ถ้านั่งรถไฟมาจากเชียงใหม่ลอดอุโมงค์ปุ๊บก็เจอสถานีขุนตาลเลย เราใช้เวลาอยู่ที่สถานีสักพักเพื่อจัดข้าวของ และถ่ายรูปกับอุโมงค์กันอย่างสนุกสนาน เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็พากันไปเช็ครอบรถเพื่อวางแผนการเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้ เมื่อเราพร้อมเราก็ใช้ทางเดินขึ้นของอุทยาน โดยก่อนขึ้นจะมีเหมือนศาลพระภูมิอยู่ตรงปากทางขึ้น พวกเราก็แวะไหว้และขออนุญาตตามธรรมเนียม ตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ได้เอาธูปมา เราเลยบอกว่าเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ดู เราเดินขึ้นมาตามทางที่อุทยานจัดให้ อุทยานขุนตาลจะมีระดับความสูงที่เรียกว่ายอ ที่พักของพวกเราอยู่ยอสอง และจุดสูงสุดคือยอสี่ เรากับเพื่อนวางแผนกันไว้ว่าจะตื่นประมาณตีสองเพื่อเดินทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอสี่ จากนั้นจะเดินกลับลงมาเก็บของ แล้วเดินลงมาที่สถานีรถไฟเพื่อกลับบ้าน เราจองที่พักไว้สองหลัง ลักษณะเป็นบ้านไม้ไผ่อยู่ติดกัน ความจริงมีบ้านแบบเป็นปูนและแบบเป็นไม้ แต่เนื่องจากว่าเราวางแผนเดินทางค่อนข้างกระทันหัน ทำให้ที่พักเต็ม เหลือแต่บ้านไม้ไผ่ ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะอยู่กันง่ายๆได้อยู่แล้ว ก็เลยแบ่งกันให้ผู้หญิงนอนหลังหนึ่ง ผู้ชายนอนอีกหลังหนึ่ง พวกผู้ชายบางคนก็พกเครื่องดื่มมาด้วย บางคนเอากีตาร์มา ก็เลยคิดว่าน่าจะเสียงดัง ผู้หญิงก็เลยขอนอนแยกดีกว่า มาถึงที่พัก เราก็จัดแจงเก็บข้าวของ เพื่อนที่รับผิดชอบเรื่องการเตรียมอาหาร ก็ทยอยเอาวัตถุดิบออกมาเตรียมปรุง บางส่วนก็เล่นกีตาร์ร้องเพลง บางคนก็เดินออกไปรอบๆเพื่อถ่ายรูป ส่วนเราก็นั่งอยู่ใกล้ที่เพื่อนเตรียมอาหาร เพื่อช่วยเป็นลูกมือเพื่อน เพื่อนคนที่ทักเรื่องลืมเตรียมธูปมาเนี่ย พอนึกขึ้นได้ก็เดินไปที่ที่ทำการของอุทยานเพื่อไปขอธูป ตอนกลับมามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินตามมาด้วย เจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่า พรุ่งนี้ถ้าวางแผนจะขึ้นยอสี่เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ห้ามไปกันเองเด็ดขาด ให้มีผู้ใหญ่ไปด้วย ตอนนั้นพวกเราก็รับปากส่งๆไป เพราะคิดว่าพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่อยากขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน ยังไงก็คงมีเพื่อนร่วมทาง พอเจ้าหน้าที่เดินกลับไป เพื่อนคนที่ไปเอาธูปมาจากเจ้าหน้าที่ก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ จากนั้นก็จัดเตรียมอาหารชุดแรกให้กับเจ้าที่เจ้าทาง แล้วเราก็ทานอาหารกันนั่งคุยกันไป พวกผู้ชายก็เอาเครื่องดื่มมาดื่ม พร้อมกับดีดกีตาร์ร้องเพลงไปด้วย ประมาณสักสามทุ่ม พวกผู้หญิงก็ขอตัวไปนอน ก่อนแยกย้ายกันก็คุยกันว่า พวกอุปกรณ์เตรียมอาหารเครื่องดื่มเครื่องปรุงต่างๆเนี่ย พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บแล้วกัน พอตีสองเราก็ไปปลุกทุกคน ปรากฏว่าผู้ชายบางคนตื่นไม่ไหว เพราะเพิ่งได้นอนกัน แต่เราก็อยากดูพระอาทิตย์ขึ้น ก็เลยตัดสินใจออกมากับเพื่อน รวมกันก็เจ็ดคน เตรียมน้ำและไฟฉายออกเดินทาง ระหว่างทางเนี่ยมืดมาก แต่ก็สนุกและตื่นตาตื่นใจดี บางจุดมีหนองเรืองแสงเกาะตามใบไม้เต็มไปหมด แถมวันที่เราเดินขึ้นพระจันทร์เกือบเต็มดวง จึงมองเห็นทางค่อนข้างชัดเจน บางจุดแทบไม่ต้องใช้ไฟฉาย ก็เดินไปคุยกันไป เดินไปเรื่อยๆจนถึงยอสาม เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีแสงไฟฉายหนึ่งดวง พวกเราคิดในใจว่าน่าจะมีผู้ใหญ่เดินมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนเรา พวกเราก็เลยพยายามเร่งฝีเท้าตาม แต่แม้ว่าเราจะเร่งเดินตามแสงไฟนั้นก็ยังไกลเท่าเดิม จนพวกเรายอมแพ้เพราะเหนื่อย จึงเดินปกติตามไปห่างๆ จนเห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตรงทางแยก แล้วแสงก็หายไป พวกเรารีบวิ่งตามเพราะตรงนั้นมืดมาก เพราะเนื่องจากเป็นจุดที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมค่อนข้างเยอะ ทำให้แสงจันทร์สาดส่องลงมาไม่ถึง แต่ตามไปเกือบห้าทีก็ไม่เห็นแสงไฟใดๆอีกนอกจากแสงไฟฉายของกลุ่มเรา จนเพื่อนเราไม่ไหวขอพัก เราก็เลยหยุดพัก ระหว่างนั้นสังเกตว่าป่ามืดและเงียบมาก จากตอนแรกที่เดินมาก็มีเสียงจิ้งหรีดร้อง แต่ตอนนี้เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พอคิดได้แบบนี้ จู่ๆขนแขนก็ลุกอย่างไม่มีเหตุผล เพื่อนก็เลยสะกิดบอกว่า ตะกี้เนี่ยตอนที่เลี้ยวมาเห็นป้ายว่าไปน้ำตกตาดเหมย เรากับเพื่อนก็เลยย้อนกลับไป พบว่าเป็นป้ายน้ำตกจริงๆ และถ้าจะไปยอสี่ต้องไปทางขวา เราก็เลยรีบเดินมาอีกทาง แต่พอเดินมาได้ไม่กี่ก้าวก็มีเสียงเหมือนคนวิ่งตามหลังมา เป็นเสียงรองเท้าลงน้ำหนักที่พื้นดังตึกตึกตึก พวกเราในกลุ่มทั้งเจ็ดคนได้ยินเหมือนกันหมด เพราะทุกคนพากันหันกลับไปมองต้นเสียงนั้น แต่ก็ไม่เจออะไร พอเดินต่อมาได้ไม่ถึงสิบเก้า ก็มีเสียงเพื่อนคนหนึ่งชื่อเก๋เนี่ยร้องไห้ขึ้นมาดังมาก เราก็ตกใจหันไปถาม เก๋บอกมีคนจับไหล่กระชากแรงมาก ทั้งทั้งที่เก๋เดินเป็นคนสุดท้าย ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง ทีนี้ก็ขนลุกกันแล้ว ตอนนั้นบางคนก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี เพราะบรรยากาศมันเงียบมากเงียบจนผิดปกติ เอาจริงๆมันเหมือนกับว่ามีคนมาปิดเสียงอื่นๆจากธรรมชาติหมดเลย เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งแทน ทีนี้ไปกันเจ็ดคน ก็เลยคิดว่าแต่ละคนเนี่ยต้องมีบัดดี้กัน ก็คือต้องเดินคู่กัน เพราะตัวทางที่จะเดินไปนั้นมันไม่ได้กว้าง บางจุดมันก็แคบ แค่เดินประมาณ สองสาม คนก็เต็มทางแล้ว ก็เลยจัดเรียงแถวกันไปสี่แถว จะมีแถวละสองคนสามแถว คนข้างหน้าสุดเดินคนเดียวชื่อตี้ ถัดมาเป็นออมกับหญิง แถวต่อมาเป็นรอกับปาน แถวหลังสุดมีเพื่อนสองคน เป็นผู้ชายชื่อก๊อฟกับผู้หญิงชื่อวี เราเดินกันไปเรื่อยๆเดินไปคุยไปเพื่อไม่ให้เงียบเกินไป ด้วยความที่ตี้อยู่หน้าสุด เวลาจะคุยกับเพื่อนก็จะเหมือนหันคอมาคุยด้วย แต่เท้าก็ต้องเดินไปข้างหน้า ทีนี้เนี่ย มีช่วงหนึ่งที่เราเริ่มคลายความกลัวกันละ ก็เลยพูดถึงเรื่องที่เราหลงไปทางน้ำตกตาดเหมย เอาจริงๆตอนที่เจอเหตุการณ์ พวกเราก็รู้สึกกลัวและก็ระแวงอยู่พักหนึ่ง แต่พอเวลาผ่านไปได้คุยเรื่องอื่นๆ บวกกับบรรยากาศมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิม เพื่อนที่ชื่อวีที่อยู่ข้างหลังสุดก็เปิดประเด็นขึ้นมาว่า ตอนที่เลี้ยวไปน้ำตกตาดเหมยเนี่ยไอ้ก๊อฟมันเห็นป้ายแต่มันก็ไม่พูดอะไรเลย ทุกคนก็เลยเหมือนพูดประณามก๊อฟแต่พูดเล่นๆให้บรรยากาศมันสนุก ตี้มันก็หันมาพูดกับก๊อฟประมาณว่า มึงเป็นอะไรไอ้ก๊อฟเห็นแล้วก็ไม่พูด มีอะไรอุดปากมึงอยู่หรือยังไง ก๊อฟก็ตอบว่าสงสัยผีอุดปากกูอยู่ ตี้ก็เลยหันไปคุยกับก๊อฟที่อยู่ข้างๆว่า อยู่ในป่าในเขาเขาห้ามพูดเรื่องผี พูดถึงผีเดี๋ยวผีก็มาหาหรอก ก๊อฟก็หัวเราะเสียงดัง แล้วก็ถามว่า มาแล้วไงวะมาแล้วมึงจะทำไง ตี้ก็เลยพูดตลกมาว่า เดี๋ยวกูขอหวยซะเลย ก๊อฟกับตี้ก็หัวเราะกันเสียงดังลั่นป่า ตอนนั้นเราก็หัวเราะไปด้วย แต่อยู่ๆก็มีมือสะกิด พอหันกลับไปมองก็เห็นเป็นวีที่กำลังดึงแขนเราเบาๆซึ่งวีเนี่ยตอนนั้นหน้าตาไม่ค่อยดีแล้ว เราก็เลยถามว่าเป็นอะไร แต่วีไม่ตอบ ตอนนั้นเราคิดว่าวีไม่สบายหรืออาจจะกำลังกลัว กำลังจะถามอีกป่านก็สะกิดเราและชี้ไปข้างหลัง เราก็มองตามมือป่านไป เห็นมันชี้ไปที่ก๊อฟ คือตอนนั้นทั้งสามคนหน้าซีด เราก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พยายามคิดว่ามีอะไรผิดปกติแต่ก็คิดไม่ออก ก็เลยถามไปว่ามึงชี้อะไรเนี่ย ป่านก็ทำมือเหมือนเป็นสัญญาณว่าอย่าเพิ่งเสียงดัง แล้วก็ชี้ไปที่ก๊อฟอีก ตอนนั้นเนี่ย คือเราป่านวีและก๊อฟพากันหยุดเดินหมดแล้ว ดังนั้นข้างหน้าก็จะมีออมกับตี้และก็ก๊อฟ ใช่แล้วข้างหน้ามีออมหญิงตี้และก๊อฟ ตอนที่เราคิดแบบนี้ในใจตาของเรากำลังมองไอ้ก๊อฟที่ยืนอยู่ข้างวี สันหลังเราเย็นว่าเหงื่อออกเต็มมือ หน้าไอ้ก๊อฟเนี่ยมันจะร้องไห้แล้ว ส่วนออมหญิงและตี้เดินอยู่ข้างหน้าห่างจากเราประมาณยี่สิบเมตร พอคิดได้แบบนั้น เราก็เลยตัดสินใจเร่งฝีเท้าเดินไปที่กลุ่มข้างหน้า แล้วก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่า พวกมึง คุยกับใคร เสียงเราดังมากจนทั้งสามคนหันมามองพวกเราพร้อมกัน แล้วก็ทำหน้างงๆตี้ก็เลยบอกว่าก็คุยกับไอ้ก๊อฟไง เราเลยแทรกตัวผ่านหญิงกับออมไปหาตี้ และเราไม่เห็นว่ามีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากสามคนนั้นกับตัวเรา เราก็เลยถามไปว่า ไหนล่ะไอ้ก๊อฟ ทั้งสามคนก็พร้อมใจกันมองไปหาคนข้างๆตี้ ซึ่งพอหันไปเนี่ย มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หน้าทุกคนคือหัวกันไปหมด เราก็เลยถามย้ำ ไหนวะไอ้ก๊อฟ ตี้ก็บอกว่า ตะกี้มันก็ยังอยู่ข้างๆกูอยู่เลยมันไปไหนแล้ววะ เสียงวีตะโกนขึ้นมาว่า ไอ้ก๊อฟมันยืนอยู่ข้างกูตั้งนานมึงคุยกับใคร ทีนี้ทุกคนก็เลยวิ่งมายืนรวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่มีใครถามอะไรต่อ จนกระทั่งเราเป็นฝ่ายเอ่ยปากว่าเอาไงต่อดี คุยกับก๊อฟก๊อฟก็บอกว่ากลับกันเถอะ แต่ตี้บอกว่าถ้ากลับก็ต้องผ่านสามแยกนั้น ถ้าเจอผู้ชายคนนั้นอีกจะทำยังไง เดินไปอีกหน่อยให้ถึงยอด และพอสว่างแล้วค่อยกลับดีกว่า ก็เลยตกลงกันตามนั้น เดินเบียดกันมาสักพักก็ถึงจุดที่จะต้องไต่ขึ้นยอสี่ ตอนนั้นทุกคนกำลังนั่งพัก เพราะทางมาเป็นส่วนใหญ่เป็นเนินขึ้น ใช้กำลังขาค่อนข้างเยอะ เรานั่งกันเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรประมาณสัก สามสี่ นาที ไอ้ก๊อฟก็ทำเสียงกระซิบกระซากว่าให้พวกเราไปดูข้างหลังตรงทางที่เราเพิ่งผ่านมา ทุกคนก็หันไป เห็นว่ามีคนกำลังเดินมาทางเราถือไฟฉายดวงเดียว ลักษณะคือเดินเร็วมากแทบจะเหมือนวิ่ง ทุกคนไม่พูดไม่จาอะไร พากันหันหลังแล้ววิ่งขึ้นยอสี่แบบไม่คิดชีวิต ก่อนจะถึงยอสี่ตรงจุดสูงสุดประมาณสามเมตร ก็เห็นว่ามีคนอยู่ข้างบนยอดประมาณ สองสาม คน ตอนนั้นก็ตัดสินใจกันว่ายังไงเนี่ยก็จะขึ้นไปให้ถึงยอด ก็น่าจะเป็นจุดที่เห็นพระอาทิตย์ก่อนจุดอื่นก็เลยปีนขึ้นไปแบบชนิดที่ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหน พอไปถึงก็เห็นว่ามีพวกผู้ใหญ่อยู่สี่คน ทุกคนดูงงว่าทำไมเราต้องวิ่งขึ้นมา พักเอาแรงเสร็จแล้ว เรากับเพื่อนก็เลยพากันไปนั่งตรงป้าย ทุกคนนั่งเงียบ เก๋ก็เลยบอกว่า ขอน้ำหน่อยดีวะ น้ำเราน่าจะหล่นตอนวิ่งขึ้นมา เรายื่นขวดน้ำให้ ก็เห็นว่าน้ำของเราเนี่ยเหลือติดขวดอยู่ไม่มาก มีพี่คนหนึ่งเขาได้ยินก็เลยยื่นขวดน้ำของเขาให้ พร้อมกับถามว่าทำไมไม่เดินขึ้นมาดีๆ ทำไมต้องพากันวิ่งขึ้นมา เราก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง ทั้งสี่คนก็มองหน้ากันแล้วบอกว่า ลงไปทางน้ำตกมาใช่ไหม ไอ้เราก็งงว่ารู้ได้ยังไง พี่เขาก็เลยบอกว่าพี่เขาก็โดนพาไปเหมือนกัน ไปไกลจนเกือบถึงน้ำตก พอเอะใจจะกลับทางเดิม ผู้ชายคนที่ถือไฟฉายคนนั้นก็วิ่งตามมาแบบเร็วมาก และก็น่ากลัว จนมาถึงแยกก็หยุดแล้วก็หายวับไป พวกเราได้ยินแบบนั้นก็ขนลุก ก็พากันนั่งอยู่บนนั้นจนพระอาทิตย์ขึ้น เราสิบเอ็ดคนก็พาเดินลงมา ป่าตอนกลางวันไม่ได้น่ากลัวแล้ว แต่พอเราผ่านสามแยกต้นเหตุก็รีบเดินจ้ำๆกันอย่างไว พอกลับไปถึงที่พัก ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมง แต่เพื่อนๆเก็บของแล้วมารวมตัวกันอยู่ข้างนอกแล้ว พอเห็นพวกเราเพื่อนๆที่เหลือก็ถามว่าออกกันไปกี่โมง เราก็บอกว่าตีสอง ตีสองยังไปเรียกให้ไปด้วยกันอยู่เลย เพื่อนก็ตกใจ แล้วถามว่ารู้ไหม ว่ามีคนมาเรียกพวกที่เหลือให้ออกไปเดินตอนตีสามกว่า พวกเราก็ยังงงๆ แต่เพื่อนก็บอกให้รีบไปเก็บของจะได้รีบกลับ เราก็เดินเข้าไปในที่พัก แล้วก็พบว่าที่นอนและผ้าห่มเนี่ยยังไม่ถูกเก็บ มีของของพวกที่ไปเดินขึ้นยอสี่วางตามมุมเดิม เราเลยเก็บของ ตอนที่ออกจากบ้านเราก็ตะโกนถามว่า ทำไมไม่เก็บที่นอน เพื่อนมันก็เงียบ แล้วก็เร่งให้เราออกเดินทาง ปรากฏว่า เดินลงมาถึงยอหนึ่งเพื่อนถึงเริ่มเล่าให้ฟังว่า คนที่เหลือก็นอนนอนกันอยู่ แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งปวดฉี่ ก็เลยลุกไปฉี่ พอกลับมานอนก็เห็นว่าทุกคนนอนอยู่ครบ ตอนนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนครบ มันมีคนออกไปเดินแล้วไม่ใช่หรอ แต่เพื่อนก็คิดเอาว่าตัวเองฝัน หมายถึงฝันว่ามีคนปลุกเพื่อที่จะออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พอนอนไปได้สักแป๊บก็มีเสียงคนปลุกจริงๆเฮ้ยตื่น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 ไปดูพระอาทิตย์กันเร็วๆและตอนนั้นคือเพื่อนปลุกแบบเขย่าขาดึงผ้าห่ม เดินตึงตังทั่วที่พัก ทุกคนก็เลยตื่นเตรียมของและจะออกไปเดิน ตอนนั้นเพื่อนยืนยันว่ามีคนครบทุกคน แต่พอออกมายืนหน้าที่พักก็สงสัยว่าที่เหลือหายไปไหน ยืนรอกันอยู่เป็นสิบนาทีก็เริ่มโมโห ไปตามหาที่ห้องน้ำบ้าง ในบ้านอีกหลังบ้าง แต่ก็หาไม่เจอ ทีนี้ก็พากันเหวอกัน ก็คิดว่าพวกนั้นจะออกเดินกันไปก่อน กำลังคิดว่าจะทำยังไงกันต่อ ทีนี้เนี่ยบ้านพักข้างๆเขาลงมาเข้าห้องน้ำ ก็ถามว่าจะไปไหนกัน พวกเพื่อนก็เลยตอบว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พี่เขาก็เลยทำหน้าแปลกใจแล้วบอกว่า ไปตอนนี้ไม่ทันแล้วมั้งจะตีสี่แล้ว เพื่อนๆน้องออกไปตั้งแต่ตีสองแล้วนี่ ได้ยินแบบนั้นทุกคนก็งง แล้วใครเป็นคนมาปลุก ไม่ใช่คนเดียวนะ ครบเจ็ดคนที่ไปเดินเลย ทีนี้ก็เลยรีบไปโกยของในบ้านออกมา แล้วก็นั่งรอข้างนอกจนเช้า พอได้ยินแบบนั้นพวกที่ไปเดินก็เล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง ก็พากันหลอนยกใหญ่ ขนลุกกันมาจนถึงสถานีรถไฟ และเป็นเรื่องเล่าในกลุ่มที่หาคำอธิบายไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ ว่าเรื่องที่เราเจอเนี่ยคืออะไร เป็นใครมาจากไหน หลังจากกลับจากทริปนั้น เราก็พาไปทำบุญ และจนวันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ